วันนี้จะมาบอกว่าเวลามีค่ามากกว่าเงินทองจริงๆ มีเรื่องเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ ได้ รู้จักกับ พี่สาวท่านหนึ่งที่เคารพกันนะคะ แล้วท่านป่วยเป็นมะเร็ง เอก็อ้างกับตัวเองว่าอยากจะไปเยี่ยมท่าน แต่ก็ไม่ได้ไปสักทีจนกระทั่งถึงเวลาสุดท้ายของท่าน พอถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยเอก็มีความรู้สึกเสียใจมากๆว่าทำไมเราถึงแค่อ้าง แค่ไปเยี่ยมเขาในฐานะคนรู้จัก แต่เอก็ไม่ได้ไปทำให้รู้สึกเสียใจมากๆว่าความตั้งใจที่เราตั้งใจจะทำแต่เรารอเวลา รออะไรก็ไม่รู้ ยุ่งกับชีวิตตัวเอง ยุ่งกับการทำงาน จนกระทั่งสิ่งที่เราอยากจะทำนั้นเราก็ไม่ได้ทำ ทำให้รู้สึกถึงคุณค่าของเวลาว่า แท้ที่จริงแล้วคนเรา ถึงแม้จะมีเงินทองมากมายมากองอยู่ตรงหน้า ถึงแม้จะร่ำรวยมหาศาล แต่ก็เอาเงินส่วนนั้นไปซื้อเวลากลับคืนมาไม่ได้ มันเลยมีคำที่หลายๆคนพูดว่าเวลานั้นสำคัญกว่าเงินทอง เวลานั้นมีคุณค่ามากกว่าเงินทอง เงินทองยังหามาได้ แต่เวลามันย้อนไปไม่ได้จริงๆค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าใครก็ตามนะคะ ที่คิดอยากจะทำอะไรแล้ว ให้รีบทำ ที่คิดอยากจะเริ่มต้นอะไร ให้เริ่มต้น อย่ารอเวลา อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้สมบูรณ์ อย่ารอว่าเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะทำ ถ้ามีโอกาสให้เริ่มต้นทันทีค่ะ ไม่งั้นท่านจะเสียใจเหมือนเอนะคะ อยากจะฝากไว้ว่า สิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด ไม่ใช่เป็นเงินทองค่ะ แต่เป็นเวลาต่างหาก แต่ใครจะบริหารเวลาให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองได้มากที่สุด ใครจะใช้เวลาให้เกิดคุณค่ากับตัวเองได้มากที่สุด วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ